อ้น สราวุธขอเล่นละครด้วยสักครั้ง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนายแบบมากความสามารถที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มอ้น สราวุธมาศทอง ดารานักแสดงที่ได้โลดแล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมาอย่างยาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมาอย่างมากมายค่ะ เรียกได้ว่าสวยและหน้าเด็กตลอดกาลจริงๆสำหรับมาช่า วัฒนพานิชในวัย ห้าสิบสอง ปี นักแสดงนักร้องสาวชื่อดังที่เป็นขวัญใจหนุ่มๆกันเลยทีเดียว จนกระทั่งอ้น สราวุธมาศทอง นักแสดงรุ่นน้องถึงกับเอ่ยปากชมว่าหน้าเด็กมีโอกาสอยากแสดงละครด้วย หลายคนต่างรู้จักกับมาช่า วัฒนพานิชกันเป็นอย่างดี ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี สาวมาช่าก็สวยเป๊ะไร้ที่ติ ทั้งรูปร่างและหน้าตาและคลิปล่าสุดของสาวมาชาที่เธอโพสต์ลงใน อินสตาแกรม เป็นคลิปที่กำลังนั่งทำผม ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างชมความสวย ทางด้านอ้น สราวุธเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว บอกออกไปว่า พี่ชาดูเด็กมากครับ มีโอกาสอยากแสดงละครกับพี่ชานะครับ สาวมาชาได้ตอบกลับอีกว่าครับ